สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งในกิจกรรม ศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆ ประดิษฐ์แว่นตาแฟนซี วัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ แบบแว่นตา กระดาษแข็ง ตะเกียบ กาว สกอตเทป กรรไกร และสีค่ะ ขั้นตอนการทำขั้นตอนแรก ให้เด็กๆ ลงมือตกแต่งแว่นตาที่เด็กๆต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นให้เด็กๆ ลงมือระบายสีแบบแว่นตาให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยนะคะ เมื่อลงมือระบายสีตกแต่งเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามแบบของแว่นตาออกมาได้เลยค่ะ บริเวณกรอบของแว่นตาจะตัดยาก เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดได้นะคะ เมื่อตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ต่อมาให้เด็กๆใช้กาวทาลงไปที่ด้านหลังของแว่นตาให้ทั่วเลยค่ะ ทาบางๆไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่อย่างนั้นกระดาษอาจจะขาดได้ค่ะ จากนั้นให้เด็กๆนำไปติดที่กระดาษแข็งได้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานของเรานั่นเอง จากนั้นเด็กๆก็ใช้กรรไกรตัดตามกรอบแว่นอีกหนึ่งรอบค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆใช้กระดาษสีหรือสติกเกอร์ตกแต่งลวดลายของแว่นตาได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายให้เด็กๆใช้ตะเกียบติดลงไปด้านหลังของแว่นตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วใช้สกอตเทปยึดติดให้แน่นเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แว่นตาแฟนซีน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วค่ะ